สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องของเกม GamexCaster อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม BROOKHAVEN กันนะคะ ความสนุกวันนี้จะเป็นยังไง เราไปดูกันเลย โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะต้องหาบ้านก่อนเนาะ เอ๊ะ ซื้อบ้านหลังไหนดีนะ โอเค ตรงนี้ใกล้สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเลย โอเค ซื้อบ้านก่อน เอาบ้านหลังไหนดีนะ เอาบ้านแบบง่ายๆนะคะ เราไม่เน้นหรูหรา เอาหลังไหนดี โอเค หลังไหนดีนะ เอาหลังนี้ละกันนะคะ โอเค ซื้อบ้านแล้วนะคะ คุณแม่ก็จะต้องมีลูกใช่ไหมล่ะ คุณแม่ก็ต้องมีลูก คุณแม่เสกลูกก่อนนะคะ เป็นลูกชายนะคะ 1 คน โอเค แม่ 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 โอเค ลูกหิวแล้วนะคะ หิวหรือยังลูก หิวแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าบ้านกันก่อนนะคะ เด้เด้บ้านหลังใหม่ของคุณแม่เอง โอ้ เดี๋ยวเราไปดูบ้านก่อนนะคะ เพราะว่าแม่เพิ่งซื้อบ้านเมื่อกี้เลยนะคะ จอยเข้ามาได้เลยค่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาเด็กๆไปดูบ้านก่อนนะคะ ว้าว มีคอมพิวเตอร์ด้วย มีเตียงเยอะเลยนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยอ่ะ น้องชื่อว่าอะไรเนี่ย ยังไม่ได้ตั้งชื่อให้น้องเลยนะคะ ไหนดูซิห้องนี้ห้องอะไรเอ่ย ว้าว ห้องอาบน้ำ สวยมาก ใหญ่มากนะคะ โอเค มีที่หวีผมอะไรอย่างงี้ เพียบพร้อมเลยเนาะ โอเค โอเคนะคะ อันนี้มีก่อฟืนก่อไฟในบ้านด้วยหรอ คุณแม่ไม่ก่อนะคะ อันตรายเนาะ แล้วก็มีตู้เซฟนะคะ โอเค บ้านก็เรียบง่ายตามที่คุณแม่ต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวเราลงมาดูชั้นล่างดีกว่า เอออ๋อ นี่เป็นห้อง laundry นะคะ ไม่ใช่ดิ laundry แปลว่าซักรีด ซักผ้านะคะ laundry ห้องซักผ้า น้องเชฟเลยเหรอ ตั้งชื่อว่าน้องเชฟเลยเหรอ โอเค โอเคนะคะ คุณแม่เล่นกับน้องนะคะ น้องกำลังชอบเลย น้องกำลังมีความสุขเลย คุณแม่เล่นกับน้องนะคะ โอเค เดี๋ยวน้องรู้สึกว่าน้องจะหิวหรือยังเอ่ย น้องจะหิวหรือยังเอ่ย โอเค หิวหรือยังครับ หิวแล้วครับแม่ โอเค เดี๋ยวแม่ป้อนกล้วยนะลูก ได้ครับ คุณแม่ต้องขึ้นไปเอาบนโต๊ะนะครับ คุณแม่เตี้ยนะลูก เดี๋ยวคุณแม่เอากล้วยก่อนนะคะ โอเค กินนะลูกนะ สวัสดีค่ะ ว้าว มีคนมาเยี่ยมลูกด้วยนะ น่ารักมากเลย โอเคค่ะ ตามสบายนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณแม่ขอนั่งพักผ่อนก่อนนะคะ น้องกำลังน่ารักเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราเปิดทีวีกันดูดีกว่า สวัสดีค่ะน้องโจ้ เดี๋ยวแม่ปิดทีวีก่อน เอ๊ะ ทีวีที่บ้านคุณแม่ใช้ได้หรือเปล่านะเนี่ย <coughs> ทีวีบ้านคุณแม่ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย อ้าว เราก็เปิด Wi-Fi แล้วเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่ลองเปิดดูดิ นะ เอ๊ะ คุณแม่เปิดทีวีไม่เป็น อ๋อ เปิดแล้วค่ะ BROOKHAVEN TV นะคะ โอเค โอ้ มาดูทีวีกันดีกว่าเด็กๆ โอ๊ย เสียงอะไรน่ะ เกิดอะไรขึ้น โอ๊ย ฝนตก เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนนะคะ โอเค ข้างนอกปลอดภัยนะคะ โอ้ หนูชอบไหมลูก ชอบมากครับแม่ น้องหมูน่ารักมากเลย โอเค นะคะ อย่าทำอะไรฉันเลย ขอร้องล่ะ อย่าทำอะไรลูกฉันเลย ได้เลยน้องโจ้ ขอบคุณมากค่ะ เดี๋ยวเราจะต้อง เดี๋ยวนะคะ มีคนมา ช่วยด้วย ช่วยด้วย อย่าเข้ามานะ เอ้ย ต้องออกจากบ้านหลังนี้แล้วล่ะ ไม่ได้แล้ว โอ้ระเบิด เข้ามาระเบิดแล้ว เข้ามาระเบิด ช่วยด้วย ฉันจะล็อกพวกแกให้หมด พวกแกเข้าบ้านไม่ได้นะ ล็อกแล้ว พวกแกเข้าบ้านไม่ได้ละ โอเค บ้านปลอดภัยแล้วนะคะลูก โอเคค่ะ โอเคครับแม่ ผมกลัวมากเลย โอเค แม่ปิดหน้าต่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ปิดหน้าต่างก่อนเดี๋ยวพวกโจรมันจะเห็นนะคะ โอเค ปิดหน้าต่างนะคะลูก โอเค มันเข้าไม่ได้แล้วลูก เราปลอดภัยแล้วนะคะ เดี๋ยวเล่นกับหมา แกเข้ามาได้ยังไงนะ แม่ต้องล็อกประตูก่อน เอาแม่ล็อกประตูทำไมน้องเขาเข้ามาได้อะช่วยด้วย โจรมันยิงแล้ว ขังมันเลย เอา ช่วยด้วย แม่ต้องรีบหาทางหนีแล้วนะ ตอนนี้โจรมันขึ้นบ้านมาแล้ว คุณแม่จะต้องจุดไฟก่อน เข้าไปแอบห้องในห้องน้ำก่อนนะลูก ไม่ มันตามมาแล้ว โจรมันตามคุณแม่มาแล้ว นมฟรีแม่ ยังไม่เอานะคะ ตอนนี้แม่หนีโจรอยู่นะคะ ช่วยด้วย ช่วยด้วยค่ะ คุณคะ ช่วยฉันด้วย ช่วยฉันด้วยค่ะ เขาจะฆ่าฉัน โอ้ย โอ้ย ลูกฉันเปียกแล้ว โอเค เดี๋ยว เราขออนุญาตเข้าบ้านเขาหน่อยนะคะ เอาเขาไม่เข้าด้วย โอ้ย โอเค เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราขอมาพักผ่อนที่บ้านเขาหน่อยนะคะ ฝนตกนะลูกนะ บ้านหนูเหรอ โอเค แม่ขอพักหน่อยนะคะ น้องเชฟกำลังง่วงนะลูก น้องเชฟกำลังง่วงนะคะ เดี๋ยวคุณแม่พาน้องเชฟไปนอนก่อน อันนั้นมันห้องน้ำนี่ โอเค โอเค โอ้ฝนตกแล้วลูก ฝนตก ฝนตก เร็วๆเข้าบ้าน เข้าบ้าน เร็วๆเข้าบ้าน เข้าบ้าน เร็วๆ โอเคนะคะ คุณแม่ล็อกบ้านก่อน เอาโจรเข้ามาได้ยังไง ออกไปเดี๋ยวนี้ ช่วยด้วย <laughs> โจรเข้าบ้าน โอเค เดี๋ยว แม่ต้องออกไปก่อนนะลูก เพื่อความอยู่รอดของเรา เอาประตูล็อกขังตัวเองอีก ช่วยด้วยค่ะ โจรหมู่บ้านค่ะ ช่วยด้วยค่ะ โจรหมู่ ลูกฉันตากฝนไปหมดแล้ว ลูกฉันตากฝนไปหมดแล้ว โอเค เดี๋ยวต้องพาลูกไปนอนก่อนนะคะ ห้ามโจรกรรมบ้านดิฉันนะคะ ขอร้อง โอเค เดี๋ยวลูกฉันต้องนอน นอนนะลูกนะ นอนนะคะ เอาคุณแม่นอนไม่ได้ด้วย อ้าวทำไมคุณแม่นอนไม่ได้วะ ได้คุณได้ปล้นอย่างปลอดภัยคืออะไรวะ โอเคนะคะ คุณแม่นอนหนีแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ได้นอนพักผ่อนแล้วนะคะ ได้เวลาพวกแกตายซะแล้วล่ะ ฉันเนี่ยแหละ นักฆ่าตัวจริง ตายแน่พวกแก ไม่มีวันฟาร์มรักกันไม่ได้ ตายหมด ตายหมดพวกแก เข้ามาบ้านฉันเหรอ นี่แน่ หนีไปพึ่งหนีไป หนีไปพึ่งแม่จะสู้เองลูก แม่จะสู้เอง แม่จะสู้เพื่อหนูเองพึ่ง ท่าไม่ดีแล้ว มันระเบิดบ้านของเราไปแล้วเราต้องออกจากบ้านก่อน ตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะตำรวจ ตำรวจช่วยฉันด้วย ไป ขับไป ตอนนี้นะคะคุณตำรวจก็พาแม่หนีเอ้าช่วยด้วยฉันตกรถ คุณตำรวจ รอฉันด้วย นี่ คุณตำรวจช่วยฉันด้วยค่ะ นี่มันพวกแก๊งลักพาตัวนี่นะ น้องเชฟน้องเชฟแม่พาลูกหนีก่อนนะคะ โอ้ย <laughs> ขับรถภาษาอะไรเนี่ย ชนแม่แล้ว ตอนนี้นะคะคุณแม่ก็กำลังหนีนะคะ บ้านเมืองวุ่นวายมากเพราะว่าตอนนี้โจรก็กำลัง ตามคุณแม่มานะคะ เราจะต้อง อะไรอะ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่คนนี่คนเนี้ยสัตว์ประหลาด น้องเชฟน้องเชฟ ไม่เป็นไรนะลูก อู้คุณแม่คุณแม่คุณแม่มีท่าเลยอู้ คุณแม่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ไปแล้วนะคะ รับบทเป็นซูเปอร์ฮีโร่แหละ โอเค ตอนนี้นะคะคุณแม่จะได้ไปสนามบินแล้วนะคะ คุณแม่ต้องซื้อตั๋วก่อนเพราะว่า เราต้องหนีจากบ้านหลังนั้นนะคะเด็กๆโอเคลูกฉันผ่านนะ ขอร้องเถอะให้ฉันไปเถอะ <laughs> โอเคฉันไม่มีอาวุธฉันขึ้นไปแล้ว นะคะ ฉันพร้อมบินแล้วนะคะตอนนี้ อ้าวโอเคตอนนี้เราได้อยู่ห้องโดยสารแล้วนะคะ โอเคโอ้เป็น business class ซะด้วย Air Hostess ช่วยด้วยค่ะฉันต้องการอาหารโอเค เดี๋ยวกินพิซซ่าไปก่อนนะคะได้ครับแม่ โอเคค่ะ แม่รับบทเป็นแอร์โฮสเตสสาวแล้วนะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ขอว่าโจรมันมาแล้ว โจรมันปล้นเครื่องบินอีกแล้ว ไม่ได้แล้ว เราต้องอยู่ไม่ได้แล้ว เราต้องหนีก่อน ฉันจะขับเอง ไม่ได้ ช่วยด้วย โจรมันมา ฉันจะลงเครื่อง ไม่ใช่ นี่มันห้องน้ำ คุณตำรวจคะ ช่วยฉันด้วย โจรอยู่นี่ ไม่ต้องร้องนะลูก คุณตำรวจอยู่นี่แล้ว โอเคค่ะ ช่วยฉันด้วยค่ะ คุณตำรวจ พาฉันหนีไป ตอนนี้คุณตำรวจก็คือหลงทางเหมือนกันนะคะ โอเค เราจะออกจากที่นี่กันนะคะ กระโดดเลย โอเค เราออกจากที่นี่แล้วนะคะ มาโผล่หมู่บ้านใหม่นะคะ ตอนนี้ ฉันต้องรีบพาลูกฉันหนีก่อน เพราะว่าตอนนี้โจรมันกำลังจะมานะคะ ฉันขอขับรถหน่อยได้ไหม มาเลยค่ะ โจรมันขับ โจรมันปล้นรถแล้ว ช่วยด้วยค่ะ คุณตำรวจ ช่วยด้วย โอ้ โจรมันอยู่นั่นนะคะ แต่คุณแม่ขอหารถเพิ่มก่อนนะคะ โอเค คุณแม่จะขับแจ๊สนะคะ เอ๊ะ อ้าว คุณแม่ขับไม่ได้ว่ะ คุณแม่ตัวเตี้ยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ โอเคค่ะ คุณแม่ขับรถไม่ได้นะคะ โอเค ใครขับรถวะเนี่ย อ่ะ คุณแม่ขับรถแล้วค่ะ โอเค คุณแม่ต้องหนีแล้วนะคะ ตอนนี้เรากับตำรวจก็ได้หนีกันไปแล้วนะคะ 2 คนนะคะ เอ๊ะ ใครขับ เอ๊ะ ใครเป็นคนขับนะ แม่ไม่ได้เป็นคนขับ เอ้า โจรนี่นะ ช่วยด้วย ไม่ปลอดภัยซะแล้ว โจรเป็นคนขับรถนะคะ ตอนนี้แม่ต้องการรถขับ โอเค เอ๊ะ ว่ายขับไปแล้ว คุณแม่ต้องการความคล่องตัวด่วนนะคะ โอเค ตอนนี้คุณแม่จะกำลังหนีโจรนะคะ พี่ม้า อยู่ไหนพี่ม้า เอ๊ะ พี่ม้าไม่เห็นเลย โอเค คุณแม่ไปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้รถขี่แล้ว ความเร็วสูงสุด 25 ให้ตายเถอะ ฉันขับไปไหนไม่ได้เลย โอเคนะคะ ตอนนี้แม่ได้ขับ wheelchair racing แล้วนะคะเด็กๆ ตอนนี้โจรก็ตามไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่า เรากำลังจะ หนีไปนะคะ เอ๊ะ แต่มันขี่สกูตเตอร์ตามฉันมานี่นะ ความเร็วแบบนี้คงไม่ทันหรอก นั้นฉันจะขี่รถ ambulance เอามาทำไม ตอนนี้นะคะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราได้อยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ย เราตกไปในหลุมศพซะแล้ว ช่วยด้วย Emergency ช่วยฉันด้วยค่ะ คุณตำรวจ ช่วยฉันด้วยค่ะ โอ้ ฉันมีคนอะไรอ่ะ นี่ลูกใครเนี่ย ลูกใครก็ไม่รู้นะคะ นะคะ ลูกใครก็ไม่รู้ ฉันไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ลูกเชฟฉันกำลังหลับอยู่นะคะ เพราะเราต้องรักษาก่อน โอเค เราต้องรักษาลูกเขาก่อนนะคะ ช่วยด้วย มันจะฆ่าเรานะลูก ทำไมที่นี่มันวิปริตจังเลย เดี๋ยวเราต้องหาก่อน โอเค แม่เจอรถถังแล้วค่ะเด็กๆ ทุกคน แม่จะขับรถถังหนีพวกโจรแล้วนะคะ ลาก่อนพวกแกตามฉันไม่ทันหรอก ฉันจะพาลูกเชฟของฉันหนี อ้าว รถขึ้นเนินไม่ได้อีก โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็ ต้องหาความช่วยเหลือจากใครสักคนนะคะ เอ๊ะ ฉันขอนั่งรอก่อนนะคะ เฮ้ย ปลอดภัยแล้วล่ะ โอเคนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ปลอดภัยแล้ว อยู่กับคุณตำรวจแล้วนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้คุณแม่ แล้วก็คอมเมนต์น่ารักน่ารักด้วยนะคะ รักเด็กๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ